เพียงแค่นับเลขง่ายๆ รวมกับการดูแนวโน้ม แค่นี้ก็หาจุดซื้อหุ้นได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ออมจะมาแชร์เทคนิคการหาจุดซื้อโดยการนับเลขง่ายๆนะคะ ซื้อในเลขที่ 1 และขายในเลขที่ 9 ค่ะ พร้อมกับดูเส้นแนวโน้มไปด้วย แบบนี้นะคะ เป็นจุดซื้อที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำและเล่นสั้นได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมที่จะไปดูเนื้อหาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Larmy เล่าเรื่องหุ้นด้วยนะคะ ไปเริ่มดูเนื้อหากันเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับเทคนิคที่ออมได้นำมาในวันนี้นะคะ ก็คือเทคนิค pattern 49 นั่นเองค่ะ ซึ่งชื่อนี้นะคะก็มีที่มาว่าทำไมถึงจะต้องชื่อว่า pattern 49 เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูเงื่อนไขของเขากันเลยค่ะ เงื่อนไขของ pattern 49 เนี่ยเขานะคะจะมีเลขนะคะขึ้นมาอยู่ 9 เลขด้วยกันก็คือเลข 1 ถึงเลข 9 ค่ะ แล้วก็จุดซื้อจุดขายของเขานะคะ ง่ายๆเลยก็คือเลข 1 นะคะ เจอเลข 1 แล้วก็เป็นจุดซื้อคือเราซื้อได้เลยนะคะ และถ้าเขานับไปจนถึงเลข 9 เจอเลข 9 แล้วเราขายแบบนี้ก็สามารถทำกำไรได้ในระยะเวลาสั้นๆ เล่นสั้นได้เลยนะคะ และก่อนที่จะไปซื้อ 1 ขาย 9 เนี่ย เงื่อนไขของเขาเนี่ยมีวิธีการนับยังไงเขาถึงจะขึ้นเลข 1 ถึงเลข 9 เนาะ เงื่อนไขแรกเลยนะคะ ราคาปิดนะคะ การที่จะขึ้นเลข 1 ได้เนี่ย แท่งแรกเลยเนี่ยคือราคาปิดเขาจะต้องสูงกว่าราคาปิด 4 วันก่อนหน้าค่ะ พอเราเจอแท่งนี้แล้วใช่ไหมคะ สมมติแท่งนี้ให้เป็นเลข 1 เนาะ การที่จะเป็นเลข 1 ได้ให้เราลองไปนับ 4 แท่งก่อนหน้านะคะ แท่งที่ 1 แท่งที่ 2 แท่งที่ 3 แท่งที่ 4 เห็นไหมคะว่าราคาปิดเขานะคะ สูงกว่า 4 แท่งก่อนหน้านะคะ วิธีการดูคือยังไง ตรงนี้เลยนะคะ ทิกเล็กๆตรงนี้เนาะ แท่งสีเขียวเนี่ยก็คือราคาเปิดเขาจะต่ำนะคะ แต่ว่าราคาปิดเขาจะสูงเนาะ ก็คือเป็นแท่งขาขึ้น ก็คือเป็นแท่งที่แรงซื้อมากกว่าแรงขายก็คือราคาขึ้นนั่นเองเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแท่งสีแดงเนี่ยเขาจะเปิดสูงแต่ว่าปิดต่ำนะคะ แบบนี้แสดงว่ามีแรงขายมากกว่าแรงซื้อ แท่งนี้ก็คือเป็นแท่งราคาที่เป็นแท่งเทียนที่ราคาลงนั่นเองเนาะ พอเรารู้ราคาเปิดราคาปิดของแท่งเทียนแล้วเนี่ย ให้เราก็สามารถนับเป็นแล้วถูกไหมคะ แล้วแท่งแรกเนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่าราคาปิดของแท่งที่ 4 ก่อนหน้าเนี่ย ของแท่งที่ 4 ก่อนหน้าน่ะจะต้องปิดต่ำกว่านะคะ ปิดต่ำกว่ายังไงเราลองมาดูเลย ตรงนี้นะคะ ราคาปิดเขาอยู่ด้านบนถูกไหมคะ เราลองตีเส้นราคาปิดดู เห็นไหมคะว่าเทียบกับแท่งที่ 4 ก่อนหน้าเนี่ยเขาปิดตรงนี้เลยเห็นไหมคะ ว่ามันน่ะจะต้องปิดสูงกว่า เพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้ก็คือถูกต้องเราเลยให้เป็นเลขที่ 1 ค่ะ และต่อมานะคะ ต่อมาเลย เห็นไหมคะว่า ข้อที่ 2 ก็คือแท่งเทียนที่2ถึง9เนี่ยราคาปิดจะต้องสูงกว่าราคาปิดของ4แท่งก่อนหน้าเหมือนกันอย่างเช่นแท่งที่2คือแท่งนี้ถูกไหมคะ ราคาปิดเขาอยู่จุดนี้เนาะราคาปิดอยู่จุดนี้ แล้วให้เรานับไป4วันก่อนหน้านะคะนับย้อนกลับไปนะคะ1 2 3 4ก็คือแท่งนี้ถูกไหมคะราคาปิดเขาอยู่ตรงนี้ก็ปิดต่ำกว่าถูกไหมคะเนาะ แบบนี้แสดงว่าเข้าเงื่อนไขก็ถูกต้องเลยให้เป็น เนี่ยแท่งที่2เลยนะคะเลยให้เป็นเลข2เลข3เหมือนกันราคาปิดอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะให้เรานับไป4วันก่อนหน้า1 2 3 4แท่งนี้ราคาปิดเขาอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ มันก็ปิดต่ำกว่าแล้วเนาะแบบนี้ก็เข้าเงื่อนไขแล้วก็เลยเป็นให้แท่งที่3นะคะแท่งที่4ตรงนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะปิดต่ำเนาะ ปิดต่ำเพราะว่ามันเป็นแท่งสีแดงแรงขายมากกว่าราคาปิดจะอยู่ตรงนี้แต่สังเกตอะไรไหมคะ ถ้าแท่งที่4ก่อนหน้าเนี่ย1 2 3 4มันอยู่ตรงนี้ราคาปิดเขาปิดสูงก็จริงแต่ว่า มันก็ยังปิดต่ำกว่าแท่งเลข4นะคะเห็นไหมคะแท่ง4วันของแท่ง4วันก่อนหน้าของแท่งเลข4เนี่ยมันก็ยังปิดต่ำกว่าอยู่เพราะฉะนั้นแบบนี้เข้าเงื่อนไขค่ะเขาเลขเขาก็จะรันไปจนถึงเลข9เลย แล้วคราวนี้นะคะถ้า เข้าแพทเทิร์นแบบนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยแค่เราเจอเลข1ซื้อเลข9ขายค่ะ แต่จะทำยังไงให้เราซื้อแล้วก็ขายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งเราจะต้องนำ indicator ที่ดูแนวโน้มมาช่วยประกอบนะคะเพราะว่าการดู pattern 49เนี่ยไม่ใช่ว่าเลขเขาจะไปถึงเลข9เลยนะคะถ้าสมมุติว่าเขาไปถึงเลขสมมุติไปถึงเลข3นะคะและแท่งเลข4เนี่ยไม่ได้เข้าเงื่อนไขก็คือราคาปิดเนี่ยไม่ได้ปิดสูงกว่า4วันก่อนหน้านะคะแบบนี้ไม่เข้าเงื่อนไขเลขเขาก็จะไม่ได้นับเป็น pattern 49เนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะนับจะต้องเข้าเงื่อนไขทุกแท่งนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูเลยที่ออมบอกนะว่าจะต้องมี ดูแนวโน้มประกอบซึ่งวันนี้แนวโน้มนะคะ indicator ที่บอกแนวโน้มที่ออมได้นำมานั่นก็คือ HULMA ค่ะ HULLMA อันนี้ก็เป็น indicator ที่บอกแนวโน้มนะคะดูง่ายๆเลยดังนี้เลยนะคะว่า ถ้า เส้น indicator บอกแนวโน้ม HULMA เนี่ย มันชี้ขึ้นแบบนี้นะคะแล้วราคาอยู่เหนือเส้นแสดงว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นค่ะ แล้วถ้าเผื่อว่าชี้ลงล่ะแล้วราคาอยู่ต่ำล่ะ ก็แบบนั้นแสดงว่าเป็นแนวโน้มขาลงค่ะแต่ว่ามันก็ยังมีในช่วงที่เส้นเขานะคะไม่ได้ชี้ขึ้นหรือชี้ลงแต่ว่าเป็นแนวนอนแบบนั้นก็แสดงว่าหุ้นอยู่ในช่วงไซด์เวย์ค่ะ แบบนี้นะคะแค่รู้แนวโน้มง่ายๆเราก็สามารถ เข้าเล่นได้แล้วใช่ไหมคะเราก็สามารถเลือกได้แล้วว่าเราควรจะเล่นในแนวโน้มขาขึ้นหรือว่าขาลงเนาะเพราะว่าถ้าเล่นในแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยโอกาสได้กำไรมากกว่าค่ะถ้าเล่นในแนวโน้มขาลงเนี่ยโอกาสเสี่ยงมากกว่าแต่ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้นะคะเล่นได้แต่โอกาสเสี่ยงสูงกว่าค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเราจะเลือกในแนวโน้มขาขึ้นนะคะแล้วพอเรารู้แนวโน้มแล้วรู้แพทเทิร์นจุดซื้อแล้ว แบบนี้แหละค่ะ เราก็สามารถนำไปวิเคราะห์ได้เนาะ วิธีการดูง่ายๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่ออมสอนไปเนาะ pattern 49 ตอนแรกนะคะ เห็นไหมคะว่าแท่งเลข1นะคะ ปิดสูงกว่า 4 วันก่อนหน้า และแท่งเลข2ถึงเลข9เนี่ยก็ต้องปิดสูงกว่า 4 วันก่อนหน้าของแท่งนั้นๆด้วยเช่นกัน แบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าเข้าเงื่อนไขของ pattern 49 แล้ว แต่พอถ้าเราดูอันนี้นะคะสำคัญเลยเราให้เป็นอันดับ1เลยคือไม่ใช่เลข3นะคะ ควรที่จะต้องเป็นเลข1เนาะก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลที่จะเกิดเลข1ถึง9ได้แล้วเนี่ย แท่งเทียนเนี่ยเขาควรที่จะเป็นแนวโน้มขาขึ้น หรือว่าอยู่เหนือเส้นบอกแนวโน้ม How MA นั่นเองเห็นไหมคะ ราคาอยู่เหนือเส้น แบบนี้แสดงว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นสามารถซื้อได้ค่ะ และสัญญาณซื้อเนี่ยง่ายมากๆก็คือถ้าเราเจอเลข1ให้เป็นสัญญาณซื้อ แล้วเราถือต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเราเจอเลข9ให้เป็นสัญญาณขายค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ค่ะและตัวอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเส้น How MA นะคะเขานะคะชี้ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ บ่งบอกถึงว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แบบนี้เราก็จะมั่นใจเล่นได้เนาะ และซึ่งจุดซื้อที่ออมบอกนะคะ ง่ายๆเลยจุดซื้อเนาะ1เลยก็คือเป็นเลข1ถูกไหมคะ เป็นเลข1เป็นเลข1เนาะ เลข1คือจุดซื้อนะคะ จุดซื้อ และอีกเงื่อนไขหนึ่งของจุดซื้อนั่นก็คือ ราคาปิดนะคะ จะต้องยืนเหนือเส้นบอกแนวโน้มหรือว่าเส้น How MA นะคะ ถ้าเขายืนเหนือแบบนี้แสดงว่าเป็นจุดซื้อเราก็ซื้อเข้าซื้อได้เลยค่ะพอเราซื้อแล้วเห็นไหมคะว่าราคาก็ขึ้นแบบนี้ พอถึงเลข9เราก็ขายทำกำไรในระยะสั้นค่ะและจุดนี้นะคะเห็นไหมคะว่าเจอเลข1อีกแล้วค่ะ แบบนี้เป็นจุดซื้อถือต่อมานะคะ เลข9ขายเห็นไหมคะว่าในระยะสั้นๆแบบนี้เราก็สามารถทำกำไรได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยแค่ดูแนวโน้มแล้วก็แพทเทิร์น49 นี้เนาะ และต่อมานะคะ จุดนี้นะคะ เกินเลข1นะคะ ทุกคนคิดว่าซื้อได้ไหมคะ ยังซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรเขาไม่เข้าเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขอีก1ตัวก็คือ จะต้องยืนนะคะ ราคาปิดจะต้องยืนเหนือเส้นบอกแนวโน้มนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ยังไม่ใช่จุดซื้อนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูตัวอย่างเลยนะคะ ตัวอย่าง แต่ว่าตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะมองว่า อ้าว และสุดท้ายถ้าเราไม่ซื้อที่ตรงนี้เนี่ย สุดท้ายราคาก็ขึ้นไม่ใช่หรอใช่ไหมคะ ก็จริงค่ะ แต่ว่าเขาจะค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงเนาะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเรานะคะ ตอนที่เราเห็นกราฟเป็นเลข1เนี่ย เรายังไม่ได้รู้นะคะ ว่าราคามันจะขึ้นไปไหมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วเนาะ เราก็เลยรู้ว่ามันขึ้นแล้ว แต่ถ้าณตอนนั้นน่ะ เรายังไม่ได้เห็นนะคะ มันก็จะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ กว่ามันจะถึงให้เป็นจุดซื้อเนี่ยก็คือเป็นเลข 5 แล้วนะคะ ซึ่งเรานะคะก็มีโอกาสที่จะได้ราคาที่ค่อนข้างสูง อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนว่าจะรับความเสี่ยงได้ไหมนะคะ บางคนอาจจะรับได้ งั้นคุณก็ซื้อได้ค่ะ เลข 5 นี้ซื้อแล้วก็ไปขายเลข 9 ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าแค่จะไม่ได้ตรงกับจุดตามแพทเทิร์นที่บอกว่าเลข 1 ซื้อเลข 9 ขายค่ะ เนาะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูอีกนะคะ ตัวอย่างนะคะ หลายๆตัวนะคะเนาะ ตัวอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะว่า แนวโน้ม เส้นแนวโน้ม How MA เนี่ยชี้ขึ้นเนาะ ชี้ขึ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้น โอเค สามารถเล่นได้แล้ว แล้วเลข 1 นะคะ ตรงนี้เลข 1 แต่เลข 1 นะคะ ยังอยู่ใต้เส้นแนวโน้ม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ยังไม่เล่นเนาะ แต่เลข 1 ตรงนี้เห็นไหมคะ นอกจากจะเป็นเลข 1 แล้วยังสามารถยืนอยู่เหนือเส้นแนวโน้มได้นะคะ แบบนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าซื้อได้เนาะ พอเราซื้อไปแล้วเราก็ถือนะคะ ในระหว่างทางอาจจะมีย่อบ้างนะคะ อาจจะมีย่อบ้าง แต่ถ้าเผื่อว่า ตอนที่เขาย่อมาแล้วเงื่อนไขเขาเนี่ย ยังตรงกับเงื่อนไขของเลข49อยู่แบบนี้นะคะ เราสามารถถือต่อไปได้เนาะ ตรงกันยังไงนะคะ ตรงกันยังไงนะ ทุกคนจำเงื่อนไขของแพทเทิร์น49ได้ไหม สมมุตินะคะ แท่งที่3เนาะ ราคาปิดเขาอยู่ตรงนี้นะคะ แท่งที่4 ราคาปิดเขาอยู่ตรงนี้ แท่งที่3 ทีละแท่งดีกว่าเนาะ แท่งที่3นะคะ นับไป4แท่งก่อนหน้า 1 2 3 4 ราคาปิดตรงนี้เห็นไหมคะ ปิดสูงกว่า เพราะฉะนั้นก็เข้าเงื่อนไขนะคะ ปิดสูงกว่าเข้าเงื่อนไขเนาะ แล้วแท่งที่4ล่ะ เป็นนะคะ 1 2 3 4 คือแท่งนี้ ปิดเข้าเงื่อนไขถูกต้อง และแท่งที่4 ราคาปิดอยู่ตรงนี้ นับไป4แท่งก่อนหน้าเลย 1 2 3 4 ราคาปิดอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าสามารถรันเลขไปได้เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเขาจะย่อลงมาบ้าง แต่ถ้าตราบใดที่เลขเนี่ย ยังตรงกับเงื่อนไขอยู่ สามารถถือได้ แล้วเห็นไหมคะว่า แล้วพอเราไปขายเลข9เนี่ย สามารถทำกำไรในระยะสั้นได้เลย เห็นไหมคะ พอเราขายเลข9แล้วราคาย่อลงแบบนี้ เป็นไงคะ ค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆเลยนะคะ สูตรนี้เนาะ เทคนิคนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างนี้เนาะ อย่างที่บอกเลยตอนแรกอันดับแรกสำคัญมากก็คือสิ่งที่สำคัญอันดับแรกเลยคือ เราต้องดูแนวโน้มมาอันดับแรกเลยนะคะ ถ้าแนวโน้มเขาขึ้นแบบนี้เนาะ ชี้ขึ้นแบบนี้แสดงว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นราคาอยู่เหนือ เส้นบอกแนวโน้มก็โอเคเข้าเล่นได้นะคะ แล้วก็ตามเงื่อนไขเลย นะคะ เลข1นะคะ เลข1ยืนเหนือเส้น How MA นะคะ เป็นจุดซื้อ แล้วถ้าเขาตรงเงื่อนไขเรื่อยๆถือต่อไปค่ะ แล้วไปขายเลข 9 เห็นไหมคะ ขายปุ๊บราคาย่อลงมานิดหน่อยแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะใช่จุดซื้อไหมใช่นะคะ เพราะว่าราคาปิดนะคะ เราจะอ้างอิงราคาปิด ราคาปิดคือด้านบนคือจุดนี้ ราคาปิดเขายืนเหนือเส้นได้ เราซื้อได้ค่ะ ซื้อแล้วปุ๊บไปขายแท่ง 9 เห็นไหมคะ ขายแล้วบางคนอาจจะบอกว่า อ้าว ขายแล้วทำไมราคายังขึ้นต่อ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวเล่นสั้นค่ะ ก็คือซื้อเลข 1 ขายเลข 9 ทำกำไรในระยะสั้นๆนะคะ เห็นไหมคะว่า ถึงแม้ว่าเขาจะขึ้นไปเรารอเขาย่อลงมา เราก็สามารถซื้อเข้าได้อีกตอนเลข 1 ถ้าเขาเกิดเข้าเงื่อนไขอีกไปขายเลข 9 แบบนี้ทำกำไรในระยะสั้น เล่นเป็นรอบๆ เก็บเป็นคำๆไปนะคะ ยิ่งในตลาดที่ลงแบบนี้แล้วเนี่ย เราควรที่จะเล่นสั้นล็อกกำไรนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็